สวัสดีค่ะ ยายดานะคะ จากปูนาดาราฟาร์ม มื้อนี้เช้า ตอนนี้กำลังตี 5 มาเบิ่งเห็ดล่ะค่ะ เห็ดนางรม พุ้นนะคะ เบิ่งดอกเห็ดติล่ะค่ะ มันออกแล้วเด้ค่ะ สวยงามมาก ป๊าด พุ้นน่ะ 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 โอ้ย สวยค่ะ สวย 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 เคยตั้งแต่ซื้อเขาเจ้ากิน บ่เคยฮู้เลยว่ามันออกแบบจั่งซี้ โปรตีนสูงค่ะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง บาดนี้ฝั่งทางนี้ค่ะ เพีย โอ้ย ฝั่งทางนี้ติล่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ออนซอนหลายค่ะ ออนซอนว่ามันออกดอกงาม พุ้นน่ะ ดอกเห็ดเด้ค่ะนี่ อันนั้นกำลังออกช่อ กำลังออกใหม่ เฮ้ย บ่เคยฮู้จักจักเทื่อค่ะ บ่เคยเห็น จนว่าเฮ็ดเอาเอง มักกินเห็ดค่ะ ก็เลยได้เฮ็ดแนวนี้ ซื้อแต่เขาเจ้ากินหลาย บาดนี้เฮ็ดเอาเอง รู้ทางกินบ่ ยายดา <laughs> รู้ทางกินเห็ดเลยค่ะบัดนี้ แต่ว่ายามมื้อเช้าก็ต้องตื่นแต่เช้ามาเบิ่งจักหน่อยนะคะ ยามมื้อแลงก็เบิ่งก่อนนอน ก็บ่ได้ประคบประหงมอิหยังหลาย เขาเจ้าว่าต้องประคบประหงมเด้อว่าซั่น โอ้ย บัดเทื่อมาเฮ็ดอีหลีแล้วมันบ่ได้ยากตัวนี้ ผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็เฮ็ดโลดเด้อค่ะ ดีดี พุ้นน่ะ บักอย่างงามเลยค่ะ หลายอีหลี โอ้ย ซุมนี่ดอกกำลังงาม ขาอวบๆ เป็นตาแซ่บตาหน่ายนี่ แบบจั่งซี้ ส่ำนี่ล่ะค่ะ เก็บไปกิน ถ้าบานแบบจั่งซี้แล้วก็ แต่ว่าเก็บใหม่ๆ มันก็สิยังอ่อนๆ อยู่ค่ะ โอ้ สวยสวยสวย โอ้ ดูความสวยงามนะคะ เบิ่งความสวยงามของการปลูกเห็ดนางรมนะคะ อันนี้คือสวยงามมากค่ะ แนมไปจั่งซี้ แฮ่งงาม เดี๋ยวสิเก็บก่อนค่ะ จะเริ่มเก็บแล้ว เอาช่อนี้ก่อนล่ะ เอาช่อนี้ก่อน มือนี่ต้องฉีดแอลกอฮอล์ก่อนเด้อค่ะ จั่งสิมาเก็บได้ ถ้าแบบนี้คือออกมาอย่างสะอาดนะ นี่ บ่ต้องไปแคะ บ่ต้องไปแคะอีก นี่ค่ะ บ่ต้องได้แคะอีก ออกมาอย่างสะอาด นี่ บาดนี้มาเอาอันนี้ ชืบ สวยมาก สวยงาม เป็นที่หนึ่งเลย ถ้ามันเหลืออยู่แบบนี้ ต้องได้แคะเด้อค่ะบัดนี้ ต้องได้แคะ เดี๋ยวเอาช่อนี่เบิ่งก่อนนี่ ดอกงามๆ นี่ อุ้ย ออกมาสะอาด ก่อนที่สิแคะ ก็ต้องเป็นช้อนที่ฉีดสเปรย์ นี่ค่ะ ถ้าออกบ่เบิด ถ้าออกบ่เบิดต้องได้แคะ ใส่หางช้อนแคะออก เมื่อกี้นี่มันออกบ่เบิด เอ้า คือยังเป็นดอกอยู่ เอ้า แคะเป็นแคะดอกน้อยมันออก <laughs> นี่ค่ะ แคะเมื่อกี้นี่มันดอกน้อยออก <laughs> โอ้ย มันติดอยู่นิดนึง เอาออกบ่เบิด มือเฮาก็ต้องฉีดสเปรย์อย่างดีเด้อค่ะ ฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อ ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ คันบ่ซั้นสิมาจับบ่ได้เด้ มันสิติดเชื้อเพิ่นว่า นี่ค่ะ ที่มันออกบ่เบิด เอา เดี๋ยวเก็บต่อไป อันนี้ก็ออกบ่เบิด ถ้าออกบ่เบิดจั่งซี้ ถ้าเฮาบ่แคะเทื่อหน้า มันก็สิเกิดดอกบ่งามค่ะ ต้องแคะนะคะ ให้เบิ่งความงามไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเฮาจั่ง มื้อหน้าคันมันออกหลายๆ หลายๆ สิให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ คลิปนี้ ขออนุญาตให้ชมไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันใหม่กับยายดา จากปูนาดาราฟาร์ม สวัสดีค่ะ